สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พบกันเช่นเคยนะคะ วันนี้แน่นอนค่ะ พบกันพี่แอนก็มีเรื่องราวดีๆ เอามาแชร์ เอามาแบ่งปัน เอามาเล่าสู่กันฟังอยู่แล้วนะคะ เคยได้ยินคำพูดนี้ไหมว่าความสำเร็จเท่ากับการจงใจสร้าง นะคะ วันนี้พี่แอนเปรียบเทียบให้ฟังแบบนี้นะคะ ว่าความสำเร็จของเราเปรียบเหมือนเรากำลังสร้างบ้านอยู่นั่นเองนะคะ บ้านหนึ่งหลังประกอบไปด้วยองค์ประกอบอะไรบ้าง ไม่ว่าจะเป็นหลังคา กำแพง บันได เสา อิฐหินปูนทรายทุกอย่างล้วนเป็นองค์ประกอบของตัวบ้านเราทั้งสิ้นเลย เหมือนกันนะคะ วันนี้ความสำเร็จของเราก็เหมือนกับเรากำลังสร้างบ้านของเรานะคะ เราอยากจะให้บ้านเราสวยขนาดไหน เราก็ประณีตบรรจงในการที่จะคัดเลือกวัสดุอุปกรณ์ คัดเลือกช่างนะคะ คือสร้างทุกอย่างด้วยความประณีต สร้างทุกอย่างด้วยความจงใจ วันนี้เหมือนกันค่ะ ความสำเร็จเรา มันก็เหมือนเราสร้างบ้าน เราต้องจงใจสร้างความสำเร็จของเราขึ้นมาเองนะคะ อยากจะสำเร็จสวยงามขนาดไหน เราต้องประณีต เราต้องละเอียดกับงานของเรานะคะ อะไรที่เราไม่รู้เราไปเรียนรู้ค่ะ อะไรที่เราทำไม่เป็นเราลงมือทำฝึกทำหัดทำนะคะ อะไรที่เราต้องเพิ่มเติมเข้าไปเรียนรู้ไปหามันมาค่ะ แน่นอนค่ะว่าการที่เราจงใจสร้างทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นมาด้วยมือเราเนี่ย พอเราละเอียดกับงานจงใจสร้างทุกอย่างขึ้นมา แน่นอนว่าสักวันหนึ่ง แน่นอนว่าเราจะเป็นหนึ่งคนที่ประสบความสำเร็จได้แน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ ความพร้อมไม่มีอยู่จริง ความ perfect ไม่มีอยู่จริงนะคะ เราอะอยากจะสำเร็จลงมือทำเลยค่ะ ไม่ต้องรอนะคะทำทั้งๆที่เรายังกลัวนี่แหละทำทั้งๆที่เรายังไม่พร้อมนี่แหละ เราจงใจสร้างทุกวินาทีของเราให้มีแต่ความสำเร็จ ให้มีแต่ความเป็นไปได้นะคะ อะไรที่เราทำแล้วไม่ work เราเปลี่ยนค่ะ แค่เปลี่ยนเท่านั้นเองนะคะ บ้านเราเป้าหมายของเรายังอยู่นะคะแค่เปลี่ยนวิธีการอะไรไม่ work เราเปลี่ยนใหม่ อะไรไม่ work เราเปลี่ยนใหม่ทำจนกว่าจะเจอวิธีการที่ใช่วิธีการที่ถูกต้องเราทำทุกๆวันแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเราจะหาหนทางของเราเจอเองนะคะ พี่แอนเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะ เป็นกำลังใจให้กับทุกๆความพยายามด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้เท่านี้เนาะสวัสดีค่ะ